สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
น้องเอ๋ยกินอะไรลูก
ไก่
แต่เช้าเลยอ่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
หาดทองย้อย
เย่หาดทองย้อยอยู่ที่ไหน
แซง
นะ
อยู่ไหนจัง
อืม Nakhonnayok
เป็นไปการเป็นการไป Nakhonnayok ครั้งที่สองจำได้ปะ
โอ้โอ้จำได้
ครั้งแรกเราไปไหนกัน
คุณยาย Camping
ใช่ ครั้งแรกไปคุณยาย Camping อันนี้เป็นครั้งที่สอง
แต่ ไม่ได้ถ่ายเอาไว้
คราวนี้ เป็นการไปครั้งแรกที่เราจะไปกันเอง สามคน <laughs> ไม่มีเพื่อนไปเลย ไม่รู้จะไปใช้ชีวิตยังไง เป็นครั้งแรก
เราต้อง
เข้าเขต Nakhonnayok มาแล้วค่ะ เมื่อสักครู่เราวิ่งมาทางเส้น อะไรนะ
จากหนองจอกอะเลียบคลองอะไรก็ไม่รู้อะ
หนองจอกเลียบคลองมันเป็นทางลัดแคบๆ เหมือนที่ถ่ายให้ดูเนาะ เลียบคลองมาเลยอะและนี่เรามาโผล่ตรงรังสิตถนนรังสิต Nakhonnayok
คลองสิบสี่
คลองสิบสี่ เลยมานิดนึงก็คลองสิบห้า สิบหก ที่เป็นตลาดต้นไม้ หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยสำหรับสายรักธรรมชาติเนาะ คือเร็วมากทุกคน เพราะว่าเราออกจากบ้าน เจ็ดโมงสี่สิบ เรามาถึงตรงนี้ประมาณ แปดโมงสี่สิบ ก็หนึ่งชั่วโมงพอดี แล้วเราก็ไม่ต้องเจอรถติด ที่ถนนวงแหวน ไม่ต้องเจอรถติดที่ด่าน เพราะเราเช็ค จี พี เอส มานะตรงด่านนะ ไฟแดง เอ้ย
มันเป็นลองวีคเอนด์มันก็เลยติด
ขึ้น แดงเถือกเลย ใช
ตรงด่าน่จ่ายเงินสองด่านเลย
ใช่ ด่านจ่ายเงินทั้งสองด่าน ซึ่งเรามาทางนี้เราไม่ต้องเสียเงิน เราไม่ต้องเสียเวลาหงุดหงิดที่ รอเข้าคิวจ่ายเงิน
แต่จริงๆใช้เอ็มโฟก็ได้นะ
แต่บางคนอาจใช้เอ็มโฟร์
เอ็มโฟก็วิ่งไปก่อน
<laughs> ถ้าเอ็มโฟร์ ก็ไม่ต้องรอคิว ใช่
เดี๋ยวลุงจ่ายก็ได้นี่
อ่า แต่เราก็ไม่ต้องเสียเงินอยู่ดี เพราะเราก็มาชิวๆไม่เร่งไม่รีบอะไรเนาะ และถนนก็โล่งๆเห็นไหม เห็นไหม
ขับไม่ได้เร็วเลยนะ
เออ สบายมากเลย
แปดสิบร้อย
ดีจัง เรามาเมื่อกี้เราออกจากเส้นรังสิต Nakhonnayok เราก็เลี้ยวซ้ายมาทาง ป้ายเขื่อนขุนด่านเนาะเป็นทางเดียวกัน เรามาทางเขื่อนขุนด่านนี่แหละ
ใช่ใช่ทางทางไปเขื่อนขุนด่านนั่นแหละ
หาด เออนี่ไงเจอป้ายแล้ว
ใช่
แล้วเมื่อกี้เอ่ยว่ายังไงนะลูก
อืมเมื่อกี้นะ หนูก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
ว้าย
อะไรวันที่ดีที่สุดอะเห็นหนู
<laughs> เด็ก หนูบอกว่าเป็นวันที่ดีที่สุดอืมยังไงลูก
ก็คือ
ป้าก็เลยสงสัยเนี่ย
ก็คือ
ยังไงนะวันไหนนะอันนี้คือวันที่ดีที่สุดเพราะอะไรนะคะ
ก็คือ เพราะว่าวันนี้จะปล่อย เพราะว่า
ปล่อยนะ
ใช่
เขื่อนจะปล่อยน้ำวันศุกร์ลูก วันนี้คือวันเสาร์
เพราะว่า ใช่เพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์ที่เรามาเที่ยวมันก็จะมีน้
มีน้ำเยอะ
มีน้ำเยอะแล้วพวกเราก็จะได้อาบน้ำแบบ <laughs> แบบน้ำเยอะๆแล้วน้ำก็เย็น
เอยจะเล่นน้ำใช่ไหม
ำเอ้ยก็อาบในคลองเลยตอนเด็กๆ
ๆใช่
คือ
ป้าก็อาบในคลอง
คือ คือเอยจะเล่นน้ำในคลองใช่ไหม
ใช่
ได้ลูกเอาป้าลงไปด้วยนะ
อุดหนุนหน่อยสิมีถั่วไหมเอา
โอเค
อืมโอเ
ถั่วไหม
โทษโทษโทษ
นะ
ค
โทษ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 
ถั่วไม่ถั่ว
คือ
เรามาเราก็ใช้จ่ายให้ท้องถิ่นเขามีตังค์
จะซื้อถั่วไม่มีถั่วขายตามสี่แยกไฟแดงค่ะ มีแต่เมื่อกี้มีอะไรนะเมื่อกี้มีไข่
หนูก็อยากกินถั่ว
ไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้งไข่นกกระทาแล้วก็มีขนมตาล
แล้วก็มาลัย
มีมาลัย
มาลัย
มีไข่ไข่เต่า
ที่เร่งมา
มีแค่นี้แหละ
ขนมไข่เต่าเออเด็กๆอืมแต่เราอยากกินถั่วต้ม
แล้วก็มีถั่ว เอ้ย
<laughs> เขามีทุกอย่างยกเว้นถั่วต้มของเราโอเค
เอ้ย
อันนี้คือเส้นที่จะไปเขื่อนขุนด่านนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าถนนแยกออกไปที่จะไปทางหาดทองย้อย พอเลี้ยวขวาเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอถนนหินกรวดเล็กๆ อย่างเงี้ยแหละ แต่ก็ขับสบายนะ ไม่ได้แบบเป็นหลุมเป็นบ่ออะไร ก็จะเจอป้ายหาดทองย้อยลานกางเต็นท์ ก็เลี้ยวขวาเข้ามาอีก คราวนี้เราก็จะเห็นบรรยากาศของสวนผลไม้ ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยคือสวนอะไร แต่ที่ Nakhonnayok เขาขึ้นชื่อเรื่องมะยงชิดกับมะปรางนะคะ แล้วก็เราก็จะขับมาเรื่อยๆตามทางสวนนี่แหละ เดี๋ยวสักพักก็จะถึงละ การมากางเต็นท์ที่หาดทองย้อยเนี่ย เราต้องทำการจองล่วงหน้า และเราก็ต้องเลือกด้วยว่าเราจะเอาลานบนหรือลานล่างติดแม่น้ำ ลานบนก็ได้ ลานล่างก็ดีนะคะ ราคาเท่ากันคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทสำหรับผู้ใหญ่ ส่วนถ้ามีเด็กเล็กๆเนี่ย เขาก็คิด ห้าสิบ บาท ต่อคนนะคะ ก็ จองล่วงหน้าโอนมัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแล้วค่ะ เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเห็นไหมคะ ห้ามเข้า ต้องแจ้งว่าเราจองล่วงหน้านะ เขาก็จะเปิดให้เราเข้าไป ถึงแล้วก็ถ่ายรูปนิดนึงเนาะ ด้านบนนี่ ก็เป็นต้นไม้ร่มรื่นเห็นไหมคะ ด้านหลังป้ายเนี่ยกางเต็นท์ได้นะ โอเค อันนี้คือจุดทิ้งขยะค่ะ ข้างหน้านี่ จุดเดียวเลย จุดทิ้งขยะ ถัดไปเป็นห้องน้ำ ก็จุดเดียวเหมือนกัน ห้องด้านหน้าเป็นของผู้หญิง ด้านหลังเป็นของผู้ชาย แล้วก็มีจุดล้างจานด้วย โอเค เดินถัดไปย้อนกลับไปตรงทางที่เราเข้ามานะคะ ที่มีรั้วเหล็กกั้นเลื่อนไปเลื่อนมาเนอะ เป็นจุดบริการจุดลงทะเบียน มีถังน้ำแข็งเห็นไหมคะ อันนี้เรามาซื้อน้ำแข็งที่นี่ได้นะ แล้วก็ที่นี่ก็เป็นร้านขายของชำด้วย ร้านกาแฟด้วย ใครขาดเหลืออะไรก็มาซื้อที่นี่ได้ค่ะ เรามาเช็คอินก่อนชำระ ค่ากางเต็นท์ส่วนที่เหลือเนาะ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะมี กฎระเบียบให้เราด้วย เราก็สัมภาษณ์เล็กน้อยสักครู่ เราสัมภาษณ์น้องเล็กน้อยนะคะว่าทำไมที่นี่ถึงใช้ชื่อว่าหาดทองย้อย น้องก็เลยบอกว่า ชื่อทองย้อยเนี่ยคือคุณแม่ของเจ้าของที่นี่ แล้วก็อ่ะแล้วทำไมถึงเป็นหาด น้องเลยบอกว่าก็น่าจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ติดน้ำ เป็นทางเดินลงไปได้ ก็เลยเป็นหาดทองย้อยนะคะ น้องให้กฎระเบียบมาด้วย เป็นกระดาษหนึ่งแผ่นพร้อมกับถุงขยะหนึ่งถุง ถุงขยะไซส์ใหญ่อยู่นะ อ่า ดีจังเลยอะ เนี่ยเดินลงไปตรงไปทางนั้นก็จะเป็นลานล่าง อันนี้คือลานบนนะคะที่เราเห็น แล้วก็ลงไปข้างล่าง ก็เรียกลานล่างที่ติดน้ำ อ่ะ ป๊าป๊าจะไปห้องน้ำละ เดี๋ยวเรา ตามป๊าป๊าไปดูห้องน้ำกันเลยละกันนะคะ มีปลูกต้น ไทร อินโดนะคะ ถ้าไทรอินโดมามา เป็นม่านกั้นห้องน้ำเนาะ เข้าไปเนี่ยตรงไปตรงเนี้ยค่ะ เป็นอ่างล้างสำหรับจุดล้างจานชามของใช้ซ้ายมือนะคะ มีทั้งหมดหกหลุม หกก๊อก แล้วก็อันนี้คือห้องน้ำผู้หญิง ห้องน้ำผู้ชายอยู่ด้านหลังนะคะ ที่ป๊าป๊าเดินเข้าไปเมื่อกี้ อันนี้ห้องน้ำผู้หญิง ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอ่าง ล้างหน้าแปรงฟัน มีทั้งหมดสี่อ่าง กระจกบานใหญ่มาก มีปลั๊กให้เสียบไดร์เป่าผมด้วย แต่ที่นี่ไม่มีบริการนะ แล้วก็ข้างในเนี่ยมีห้องน้ำทั้งหมดแปดห้อง รวมอาบน้ำกับโถชักโครก มีหกห้อง แล้วก็เป็นนั่งยองๆเนี่ยสองห้องนะคะ สะอาดกว้างขวาง มีที่แขวนผ้า ด้วย ก็ ดูดีอะ กว้างขวางดี แต่ไม่มีน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ไม่มีทิชชู่ ใครมาที่นี่ก็ต้องเอาทิชชู่มาเองนะคะ เห็นไหมคะ มีจุดเสียบปลั๊กนี่ให้ถุงขยะกับกฎระเบียบ นะ ยาวๆอ่ะ เอาเป็นว่ากฎระเบียบมาตรฐานแหละ เหมือนทุกๆแคมป์ที่เราไปนะคะ ให้ป๊าขับรถลงไปข้างล่างค่ะ อันนี้เป็นทางลงไปลานกางเต็นท์ด้านล่างที่ติดน้ำนะ แต่เราเลือกที่จะเดินข้างบน จะถ่ายให้ดูลานบน อันนี้เป็นมุมกางเต็นท์อีกมุมที่อยู่หลังป้ายหาดทองย้อย ก็จะมีโต๊ะบริการด้วย ร่มรื่นด้วย ใครที่ไม่มีโต๊ะเป็นของตัวเองมา ก็มาเลือกลานบนนี้ได้เลย มีโต๊ะเก้าอี้นั่งสบาย อ่ะ อันนี้เป็นลานจอดรถเมื่อสักครู่ที่เราจอด ซึ่งใครที่มากางเต็นท์ลานบนก็ต้องจอดตรงนี้แหละ ลานล่างก็ขับอ้อมลงไป จัด จัด จัดการดีนะที่เนี่ยเราว่า ลงไปข้างล่างตรงนี้หญ้าเขียวสวยเชียว แดดกำลังดีเลย คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนี่ไง อันนี้ก็เตรียมจะกางกันแล้ว แดดดี หญ้าเขียว สะอาดสะอ้านด้วย ดูแลดีอะที่เนี่ย เดินไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ประมาณอีกสักยี่สิบเมตร แล้วก็เป็นบันไดลงไป ก็จะถึงลานจอดรถสำหรับลานกางเต็นท์ข้างล่าง เห็นไหมคะ อ่า ป๊าป๊าเขาจะจอดฝั่งนู้นทางขวาเนาะ สะดวกดีนะ แต่สำหรับลานล่างอ่ะ ใครมาห้องน้ำก็ไกลหน่อยนะ อืม ลานหินที่นี่มี มีบริการรถเข็นแบบนี้นะคะ ใครที่ไม่ได้เอาคาร์ทของตัวเองมาเนาะ ก็ใช้บริการที่นี่ได้ และที่นี่จำกัดจำนวน ก็เลยไม่พลุกพล่านเท่าไหร่ ซ้ายขวาเนี่ยเป็นลานที่เขาเพิ่งปูหญ้าใหม่นะ ยังเป็นเหลี่ยมๆอยู่เลย เป็นแผ่นๆอยู่เลย ก็ยังไม่ได้ให้ใช้บริการนะคะ โอเค ตรงไปนั่นเป็นแม่น้ำหรือเป็นคลอง จำชื่อไม่ได้ละ ไม่รู้อะไร แต่เป็นคลองที่ได้น้ำจากเขื่อนขุนด่าน โอเค ปาเลือกลานกลางเต็นท์ตรงนี้ ปาเลือกจะกางตรงนี้นะ ริมแม่น้ำใต้ต้นฉำฉาฝั่งขวา เออดีอะ สวย แต่ได้กางบนหินแน่นอนอะ ดูละ มาแล้ว จุดกางเต็นท์ของเราสวยงาม แกะมาสีเหลืองล็อกสีเหลืองเอ้ย เก่งมาก โอเค งานนี้ลูกกับป๊าช่วยกันค่ะ เก่งมากพ่อทั้งลูกเลยค่ะ <laughs> เต็นท์ของเราอยู่นี่เนาะ แล้วอันนี้ ตรงนี้มีกำลังปูหญ้าใหม่นะคะ หญ้ายังไม่ติดก็เลยกั้นไว้ แล้วก็ใกล้จุดต่อปลั๊กไฟ มีประมาณนี้ค่ะ สำหรับบริเวณนี้นะ ต่อไปเสานู้นก็มี โอเค ปล่อยน้ำมาแล้ว น้ำเต็มเลย
ว้าว
ระวังน้ำแรงเอ้ย อันตรายลูก
ไม่
ยังสิ ถ้ามันมาแรงเอ้ยก็วิ่งหนีไม่ทันนะจ๊ะ แม่บอกไว้เลยนะจ๊ะ
ใสมากทุกคน แล้วก็เป็นหินแบบ
เพื่อนมาแล้ว
หินกลมๆ ไม่เจ็บอ่ะ เจ็บนิดหน่อย แต่ว่ามันกลมๆ มันก็เดินได้อยู่นะ ลองดูดิ
มาหนูทำได้ เฮ้ยได้สองแล้วเย้
จมเลยเหรอ ลงเอยอยู่ไหนลูก ทริปจบแล้วค่ะ เหนื่อยตอนเก็บของ ตอนกลางสนุกมาก ตอนอยู่ก็ดีมาก enjoy
อากาศดีมาก
อากาศดีคือมีมีแดดมีเอ่อมีแดด
ลมเย็นพัด แต่ลมมาดึกหน่อย
มีฟ้าใสๆ ลมมาเรื่อยๆ
มันมันมาตอนเย็นมันมาตตอนดึกตอนแกเข้าไปนอนแล้ว
เบาๆอะเนาะ เอ เย็นเหรอก็แรงๆอ่ะเหรอ
เออมันมาสี่ทุ่มนั่นแหละ
อ๋อ
ก็แบบ
เข้าไปนอนก่
ว้า
เย็นกำลังดีอ่ะ
อนโอ้เด็กโผล่มาแล้ว เป็นไงคะลูก เราหาดทองย้อย เอยชอบอะไรบ้างคะ
หาดทองย้อยหนูชอบเล่นน้ำ
หนูชอบเล่นน้ำและอะไร
แล้วก็นอนพื้น
นอนพื้น <laughs> เด็กอูนอนพื้น
ชอบสบายใช่ไหม
ใช่
นอนคนเดียว อ่า แล้วมีอะไรอีกที่หนูชอบ
อืม
ติดริมน้ำ คือเราอะเราชอบเพราะว่ามันอยู่ใกล้กรุงเทพ แล้วก็ขับรถมาแป๊บเดียว เราก็มาเร็วได้ เราก็ได้เลือกที่ริมน้ำใต้ต้นฉำฉา ร่มเงาดี อากาศเย็นสบาย ก็เราว่าห้องน้ำไกลไปหน่อย แต่ก็ทำใจได
ห้องน้ำสะอาด
้ เออ ห้องน้ำสะอาด มีหลายห้องไม่ต้องรอคิวเลย
น้ำแรงด้วย
น้ำแรง
แต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น เราไปถึงปุ๊บเราได้อาบน้ำได้เข้าห้องน้ำทุกทีเลย คือเราไม่ต้องรอนาน
ใช่
เออ ไม่เคย เราเคยไปบ้านประวันหลงทางเราต้องรอ
อันนั้นมันมีไม่กี่ห้องนะ
อันนั้นต้องรอคิวอันนั้น
สามห้องมั้ง
เออน้อยมาก เออ ดีทุกอย่าง ดีทุกอย่าง เขากำลังปูหญ้าใหม่ด้วย
อ๋อ
ถ้าหลังจากนี้อีกประมาณ สามสี่ เดือน ถ้ามาก็ได้ลานใหม่หญ้าใหม่
แต่มันไม่มีร่มไม้อะสิ
แต่ ร่มเงามีน้อย
มันจะมันจะร่มตอนเช้าแต่ว่าตอนบ่ายร้อนแน่นอนเพราะไม่มีต้นไม้ใหญ่
อ่า ร้อนร้อนร้อนสายสายก็เริ่มร้อนแล้วแหละ สายเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็เมื่อกี้เราก็ต้องรีบออกมาเพราะว่าคนก็มารอคิวต่อกลางจากเรา เพราะมันเป็น long weekend เนาะ โอเค สรุปว่าคะแนนเต็มสิบให้กี่คะแนน ตึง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 
สักแปดไหม
ไปให้แปด เอ้ยให้กี่คะแนน
หนูให้แปดเหมือนกันเพราะมีแมลงเยอะมดเยอะ
เออ จริง แมลงมด หลายสายพันธุ์มาก แต่ไม่กัดนะ แต่ยุงก็ก็ดุอยู่
ตัด
ต้องเอาที่ฉีดยุงมาด้วย
ตัดคะแนนตรงที่เราปูมันเป็นลูกรังแล้วมันหินแข็งเจ็บ
อ่าป้าตัดคะแนนตรงที่มันมันเราไปเลือกเองไหมอ่ะ ที่มันเป็นดิน
เออ
หินหินน่ะลานหินไง
ไม่ก็มันมีร่มแค่ตรงนั้นไง
ใช่
คือตรงนั้นน่ะมันเป็นที่ร่ม
มันเจ็บด้วย
แต่มันเป็นลานหิน
มันเจ็บด้วย มันเป็น
ถ้าจะปูเนี่ยควรจะมีแผ่นเหมือนของ ดี โอ ดี เขาจะมีแผ่น soft อีกแผ่นหนึ่งอ่ะเขาเรียก mat อ่ะ
อ๋อแผ่นปูข้างใน
เออแผ่นแบบนั้นอ่ะแผ่นปูข้างใน
โคแมนก็มีโคแมนแผ่น
โคแมนก็มีเออ น่าจะเอาแบบนั้นมาด้วย
โคแมนต้องทับตอนลง
แล้วพื้น
แล้วจะดี
แล้วพื้นมันก็เจ็บด้วย
เดินได้สบาย เออ พื้นเจ็บ ไม่รู้ว่า แต่แต่ยังไง มันก็ยังอยู่นะ เต็นท์เราก็ก็ยังอยู่นะ <laughs> แผ่นแผ่นรองเต็นท์อะใบไอ้ ground sheet อะก็ยังอยู่ก็ไม่ขาดอะไรอะไรอย่างนี้ แต่เจ็บเดินเจ็บแค่นั้นเอง
อยู่หรือเปล่า
โอเคค่ะ
แล้วแล้วหิน
ไปยัง
แล้วหินที่นั่นมันก็เดินเจ็บเหมือนกัน
หินที่นั่นก็เดินเจ็บเหรอลูก เออใช่สิหินก็เจ็บอยู่แล้วแหละอืมเราก็ไปเดินบนหญ้าไง
ใช่
แต่หญ้านุ่มนะ
อืม
ใช่
อืม ถ้าบนหญ้าก็คือนุ่มเลย สบายเลย ตรงหินมันก็คงไม่มีหญ้ามาขึ้นแล้วล่ะเพราะมันเป็นหินจริงๆตอกสมอง่ายอยู่
แต่ว่ามันมี มันมีน้อย
เพราะดินไม่ไม่แข็ง อืม
มันก็มีตอนที่เรามาแต่ว่ามันไม่มีร่มไงก็เลยต้องไปกางตรงนั้นแล้วมันมันดันเป็นลูกรัง
จังหวะ อืมอืม ใช่ ก็โอเคอ่ะ รับสภาพได้ เพราะยังไงเราก็นอนบนที่นอนอยู่แล้ว แค่เดินเจ็บแค่นั้นเองในเต็นท์โอเคค่ะ
แล้วก็โอเค
แล้วแล้วแม่
มีอะไรอีก
แล้วแม่ให้ให้กี่คะแนนเต็ม
เต็นท์ร้อน
เต็มสิบอ่ะแม่ก็ให้แปดก็ได้
ข้างนอกเย็นแต่เต็นท์ร้อน
ให้แปดก็ได้
หนูเอา เจ็ดดีกว่าเพราะว่าแดดมันร้อนมาก
ตัดคะแนนแดดเอาแดดทุกที่ลูกเออ
แดดมัน
ต้นไม้น้อยไปหน่อยเนาะพูดถึงนะ
แล้ว แล้วตอนที่หนูเล่นน้ำอยู่มันก็มีมี แมงมุมน้ำด้วย
ธรรมชาติไง
เอ้ามันก็ไม่กัดมันยังไม่ได้กัดซะหน่อย
หนูไม่ชอบ และหนูก็สร้างบ้านหินแล้วแมงมุมน้ำมันก็ยึดด้วย
ยึดในบ้านหินหนูอะเหรอ
ใช่
น้ำมันไหลน้อยลงไงน้ำมันไหลไหลไม่แรงมากไงในหินของหนูที่หนูสร้างเป็นกลมๆไว้อะ แมงมุมมันก็เลยมาอยู่ไงเพราะมันชอบน้ำเบาๆ
เออก็ชอบเลยอ่ะเขาเปิดน้ำเขื่อนไหลมา
ก็เท่ากับเอยสร้างบ้านให้แมงมุมมันไม่ได้สร้างบ้านให้ตัวเองไง <laughs> โอเคค่ะ
แมงมุมน้ำมันยืดอ่ะ
ไว้เจอกันทริปหน้าค่ะ บ๊ายบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
าย